ตอนอยู่ม.ต้น ผมมักจะโชคร้ายบ่อยๆ แต่ผมลืม3 ปีนั้นไปหมดแล้วล่ะ ผมผ่านเวลานั้นมาด้วยความสงบและสบาย เพราะผู้หญิงเรียบร้อยและชาญฉลาดคนนี้ เพื่อที่จะพูด เพื่อที่จะคุยกับเธอ ถ้าผมใช้ชีวิตวัยรุ่นร่วมกับผู้หญิงแบบนั้นแล้วก็
อุสคุง อุสคุง
เอ๊ะ ทากามิ
รีบเก็บหนังสือให้เสร็จแล้วกลับบ้านไปได้แล้ว อ๋อ ฉันนึกถึงที่นายบอกวันก่อนนะ นายตัดสินใจใช้ชีวิตเองคนเดียวแล้วล่ะสิ
ใช่นะ
โอ้เยี่ยมไปเลย แต่พ่อแม่ฉันคงไม่อนุญาตอะนะ ว่าแต่แล้วที่หอเป็นยังไงบ้างอะ
ก็จะย้ายเข้าวันนี้แหละ
อะไรฟะ
ฉันจะทำยังไงกับของผู้เช่าคนก่อนดีนะ เราเจอกับผู้ดูแลแล้วนะ แต่ก็ผู้ดูแลบอกว่าเสื่อทาทามิมันเก่าแล้ว หนังก็บางอีก มันแย่ไปหน่อยไหมนะ ผมไม่ห่วงเรื่องความสะดวกสบาย เพราะชีวิตผมมักมีอิสระมากขึ้น เลี้ยวขวาเหรอ บ้านเก่าไปนิดหน่อย ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ยังไงซะ ก็ได้อยู่อย่างสงบสุข และไม่ต้องห่วงว่าจะมีคนแปลกๆอยู่ที่นั่นด้วยนะ โรงเรียนประถมเหรอ คนแปลกหน้าล่ะ พิลึกประหลาดด้วยแฮะ เขาทำอะไรนะ โทรแจ้งตำรวจดีกว่า เฮ้ยเขารู้ตัวแล้วนะ
อ้าว อุสะคุง นายชอบโรงเรียนประถมเหรอ
ใครบอกเรา แล้วคุณรู้ชื่อผมได้ยังไงแล้วนั่นน่ะ หยุดนะทั้งสองคน ฉันได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีบุคคลต้องสงสัยมาป้วนเปี้ยนแถวโรงเรียนประถมน่ะ คนนี้ครับ คนนี้
เอ๊ะ ผมไม่ได้แอบดูซะหน่อย
ไม่ใช่นายหรือไงแล้วที่เพิ่งมุดหัวเข้าไปในรูนั่นน่ะ
ถ้าคุณพบรูนี้ แต่ผมมั่นใจว่าคุณไม่สามารถห้ามใจที่จะเข้าไปในนี้ได้แน่ครับ
ฉันเข้าใจนะว่าพวกเธอพยายามจะอ้อนวอนฉันด้วยหัวใจของเด็กหนุ่มชายหนุ่มนะ แต่ว่าคุณเจ้าหน้าที่มันหมายความว่าไงล่ะครับนั่นน่ะ ฉันอยากจะใส่เสื้อยืดแล้วขี่รถช้อปปิ้งนะ ฉันอยากจะหมุนแขนและขาของฉันบนเก้าอี้ด้วยซ้ำ พวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องอดกลั้นที่จะไม่ทำมันใช่ไหม ผมไม่แน่ใจครับ ตราบใดที่โลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าความปลอดภัยของเด็กที่ทำแบบนี้มันก็คิดยากนะ
แม้ในหัวของผมจะมีแต่เรื่องอีโรติก ในฐานะคนอายุ18 ทำไมผมไม่สามารถคิดเป็นห่วงเด็กประถมมากกว่าคิดเกี่ยวกับเด็กมัธยมได้ล่ะครับ นั่นมันก็เหมือนกับเป็นกิจกรรมสามัญไม่ใช่หรือไงครับ
ไม่ใช่เฟย
ถ้าผมอยากจะส่องเด็กจริงๆ ผมไปอยู่ที่หน้าบันไดสถานีดีกว่า ที่นั่นไม่มีใครจับได้แน่ๆ ผมอยากถูกเรียกว่าโรคจิต และถูกมองด้วยสายตาจงเกลียดจงชังครับ
เธอเป็นบุคคลต้องสงสัยจริงๆ กรุณามากับฉันที่สถานีสักแป๊บหนึ่งนะ เจ้าหนู <sighs> ได้กลับบ้านสักที
ผมรู้ผมอาจคิดอะไรไม่เหมาะสม แต่
มากับฉันเดี๋ยวนี้
อุสะคุง
เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยนะ
เมื่อกี้ผมไปเจอคนแปลกหน้ามานะครับ
โอ้ นั่นมันอันตรายนะเนี่ย รีบเข้ามาข้างในเถอะ
แต่คนเพี้ยนนั่นรู้จักชื่อเราได้ไงฟะ เฮ้ยฉันจะต้องลบความทรงจำแสนพิลึกนั่นออกซะแล้วล่ะ วันนี้คือก้าวแรกสู่ชีวิตใหม่ของผม
เธอว่าที่นี่เก่าไปไหม
เปล่าครับ ผมรู้สึกว่าดีซะด้วยซ้ำน่ะ
อ่า ขอบใจนะจ๊ะ แล้วเธออยากดื่มชาสักหน่อยไหม หรืออยากจะไปที่ห้องของเธอเลย
ผมอยากเห็นห้องของผมก่อนนะครับ โห ใหญ่มาก มันไม่กว้างไปหน่อยหรอครับเนี่ย หรือผมได้โปรเพิ่มขนาดห้องน่ะ
อ่า นั่น ทำอย่างนี้ ปิดอย่างนี้ และนี่ก็คือห้องของเธอจ้า
นี่มัน
นายนี่มันใจร้ายจริงๆเลยนะ อุสะคุง นายทิ้งฉันแล้วหนีมาคนเดียวได้ไง รูมเมท
ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ฟะ
ผมอาศัยอยู่ที่นี่
นายรู้จักชื่อฉันได้ยังไงน่ะ
ผมได้ยินมาจากคุณซูมิโกะ ผมเห็นรูปอุสะคุงแล้วด้วย
นี่ผมต้องเป็นรูเมทกับนายคนนี้เหรอเนี่ย มีแค่ผนังบางๆกันเนี่ยนะ โอ้ยเครียดปนสยอง
โฮโฮมันบางไปสินะ
นั่นมันไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ เจ้าคนเพี้ยที่ต่างหากแหละที่เป็นประเด็นน่ะ ผมไม่ยอมอยู่กับนายคนนี้แน่นอนหรอกครับ
เอ๋ ทำไมกันล่ะจ๊ะ นั่น ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถึงเขาอาจจะโรคจิตแปลกๆ แต่ก็ไม่มีพิษมีภัย และไม่คิดจะทำร้ายใครหรอกนะ เขาเป็นมาโซคิสต์ แถมยังช่วยฉันทำอาหารบ่อยๆด้วยล่ะ
ก็รู้จักเขาดีจังเลยนะครับ นี่มันไม่แปลกไปหน่อยหรือไงนะ
คำพูดของคุณซูมิโกะที่เจ็บปวดแบบตรงไปตรงมานี่ดีจังเลยนะครับ
ผมอยู่ไม่ได้ ผมต้องออกไปจากที่นี่แล้ว นี่มันจะเหมือนกับมอต้นอีกแล้ว เอาเถอะครับ วันนี้ผมจะไปบอกพ่อแม่ไว้แล้วกันว่าผมจะมาค้างบ้านเพื่อนน่ะ
เอ๋ เดี๋ยวก่อนสิ
ผมอยากมีชีวิตที่สงบสุขและเรียบง่าย แต่ผู้หญิงเรียบร้อยและชาญฉลาดคนนั้น ถ้าผมสามารถใช้ชีวิตวัยรุ่นร่วมกับผู้หญิงแบบนี้ได้แล้วก็
อ้าว ริสึจัง
ยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้า
นี่มัน เป็นโชคดีของผมหรือเปล่านะ
กลับมาแล้วค่ะ
หรือว่ามันคือกับดักกันแน่นะ